สวัสดีค่ะน้องๆเจอกับพี่กิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะใครที่มีปัญหาไหล่กว้างอยากจะไหล่แบบเล็กๆแคบๆน่ารักน่ารักเป็นผู้หญิงแบบดูเป็นผู้หญิงตัวเล็กอย่างนี้นะคะพี่กิ๊กมีท่าออกกำลังกายง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะท่าที่1นะคะก็กางขาออกมาเล็กน้อยนะคะเอาแขนมาแตะไว้ที่หัวไหล่คล้ายๆเหมือนเราหมุนไหล่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราไม่ได้หมุนอย่างนี้นะคะเราพับแขนไปข้างหน้านะคะแบบนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20จะทำเยอะกว่านี้ก็ได้พี่กิ๊กไม่ว่าอันนี้พี่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะทำเยอะได้เยอะทำสม่ำเสมอเห็นผลเร็วแน่นอนนะคะท่าที่2ค่ะอันนี้จำมาจากเวลาพี่ไปซ้อมมวยง่ายเลยชกลมนะคะชกลมเราก็ตั้งการ์ดอย่างนี้ก่อนเลยนี่นะคะตั้งการ์ดกางขาเดิมเล็กน้อยนะคะแล้วก็ต่อยไปข้างหน้าบิดเอวเล็กน้อยนะคะเนี่ยแล้วก็ต่อยไปข้างหน้าเลยแบบนี้นะคะจะกี่ทีก็ได้10 20 30 40 50แล้วแต่เลยนะคะอย่างนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะถ้าชกลมพี่กิ๊กมีอุปกรณ์ช่วยด้วยนะคะใครที่ไม่มีดัมเบลไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะเอาเป็นขวดน้ำที่บ้านที่เรามีนี่แหละนะคะขวดน้ำขวดเล็กๆ2ขวดนะคะถือเข้าไปด้วย จะได้แบบออกกำลังกายแขนด้วยไปในตัวนอกจากจะได้ไหล่ที่สวยแล้วนะคะไหล่ที่แบบเล็กลงแบบพอดีสมส่วนแล้วยังได้แขนที่กระชับด้วยนะคะนี่อย่างนี้เลยคว่ำอย่างนี้นะคะแล้วก็ชกไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เนี่ยทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะพยายามเกร็งแขนแล้วก็แขนไม่ให้มันห้อยอย่างนี้ไปตรงๆนะคะระดับไหล่นะคะเราก็จะรู้สึกโอ้โหปวดแขนมากเลยพี่กิ๊กปวดเมื่อยเหนื่อยจังเลยทำไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวชีวิตจะดีขึ้น <laughs> เดี๋ยวรูปร่างจะค่อยๆสมส่วนแล้วก็สวยนะคะคิดเอาไว้เราต้องสวยเราต้องหุ่นดีนะคะ ทำไปอย่างนี้อันนี้คือท่าที่2นะคะท่าที่3ค่ะเหลือขวดน้ำขวดเดียวพอ นี่เดี๋ยวพี่กิ๊กหันข้างให้ดูแบบนี้นะคะ ยกแขนขึ้นไปให้สุดแล้วก็เอาขวดน้ำเนี่ยไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกขึ้นลงค่ะจากเนี่ยเหมือนเดิมสตาร์ทที่20ก่อนหรือว่าทำมากกว่านี้ก็ไม่ว่าดีขึ้นดีเอาแบบมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ให้ดู 20 ก่อนเหมือนเดิมนะคะ เวลาเราออกกำลังกายจะรู้สึกแบบถ้าเราออกส่วนไหนมากๆ อย่างเช่นเนี่ยออกแขนมากๆไหล่มากๆ เราจะรู้สึกตึง รู้สึกปวดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะ อย่างน้อยเนี่ยพอเราทำติดต่อกันสัก 4-5 วัน อาการปวดเมื่อยเหล่านี้จะค่อยๆหายไปนะคะ หลายคนบอกโอ้ยพี่กิ๊กทำไมมันปวดเมื่อยอย่างนี้ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ เราใช้ร่างกายส่วนไหนมากๆ ส่วนนั้นมันก็จะต้องมีอาการปวดเมื่อยเป็นธรรมดานะ แต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือรูปร่างที่ดีแน่นอนนะคะ ยังไงก็พี่เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ใครที่มีคำถามยังฝากไว้ได้เหมือนเดิม อยากให้พี่ออกกำลังกายลดในส่วนไหนอีกก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อๆไป ใครรักใครชอบอย่าลืม subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พี่กิ๊กมีแฟนเพจด้วยนะคะ Facebook สามารถติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.